ก็สวัสดีครับ สวัสดีชาว FC Mobile ด้วย เดี๋ยววันนี้มาหานักเตะฟรีใช้งานหน่อยครับ ตัวที่มีก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้งานอยู่ประมาณ105 106นะครับ นักเตะก็มีแค่นี้ มาวันนี้มาหานักเตะใช้งานหน่อย เริ่มจากนี่ครับ ต่อเวลาพิเศษนะ 12,000เฮ้ย อันชิ้นส่วนอันนี้มันดีป่ะ อัน125เนี่ยครับ เฮ้ย อันนี้ต้องเอาไปเปิดอีกทีหนึ่งนี่ มา ก็ยังไม่เคยเปิดสักทีเลยครับ นี่ครับ เฮ้ย น่าสนใจ เอานี้แหละ มารับก่อน นี่ครับ 125 มาลุ้นกันครับ ได้ตัวดีๆหรือเปล่า ขอ107ขึ้นนะ107 108 109ได้หมด ไป ปึ๊บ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 อ้าว มี107มาครับ เอาเลย107นี่แหละ ไอ้ตัวนี้มันใช้ชิ้นส่วนแรกประมาณสัก300แบบตัวนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะ ปีกซ้ายใครไม่รู้ครับ เอาไว้ก่อน นี่ เลือกได้ดี107เหลืออีกเอ้ย มี50แต้มนี่ อุ้ย เดี๋ยว เก็บนักเตะไปแลกอีกครับ สัก 12,000นะ 12,000เดี๋ยวผมมาเปิดอีกดีกว่า เฮ้ย น่าสนใจว่ะอันนี้ ผมไม่เคยเปิดเลยนะ ไอต่อเวลาพิเศษเนี่ย ไม่เคยเลย เพิ่งครั้งแรกเนี่ย มาเปิดครั้งแรกนี่แหละ นี่ ใครไม่รู้ครับ ไม่รู้จัก แต่ว่า107พอใช้ได้ครับ800ล้าน มา เดี๋ยวมาหานักเตะฟรีกันต่อครับ ผมก็ทำภารกิจอันนี้เรียบร้อยแล้วนะ นี่ มีนักเตะฟรีนะ107มา หานักเตะฟรีใช้งานครับ สายฟรีต้องขยันทำกิจนะครับ มา อันนี้มันสุ่มเปล่าเนี่ย เฮ้ย ขอเป็นตัวรุกนะ ขาดตัวรุกอยู่ครับ ไป เอามันให้เลือกนี่ โอ้ย ไม่มีตัวชอบเลยครับ มีตัวรุกก็มีชากิลี่แล้วก็ซัวเรสนะ เดี๋ยวประตูอะหลวงปู่ดีก็น่าสนใจนะครับ แพงสุดเลย ปูเดเนี่ยครับแพงสุด จัดปูเดเลย นี่ครับ2ตัวแล้ววันนี้107มาเดี๋ยวลุยกันต่อครับ2ตัวแล้ว ไอ้ผมมีชิ้นส่วนของไอ้ยูฟ่าอยู่นี่หว่า เพิ่ง แลกมานะครับพอดีผมเปิดมีนักเตะ105อยู่ผมไปแลกเป็นชิ้นส่วนมานะ ได้ประมาณเนี้ย มีทั้งหมด500นะ เฮ้ยอันนี้ไม่ถึงว่ะ650อันนี้ก็650ไปไล่ดูรอบรองหน่อยสิ เฮ้ย อันนี้ได้ครับ105 107เฮ้ยของ เฟอร์รันตอเรส หรือจะเอากองกลางดีวะเนี่ยนี่107เนี่ย ของปารีสนะ เอเมอรี่ จัดเลยครับ3ตัวเน้นๆวันนี้107ไม่มีแค่มาร์คเคลาโนอัพเนี่ยครับ แต่ว่าเขาแจก แต่ว่าช่วงนี้เขาแจกเยอะอยู่นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ